สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมเกณฑ์โลหะนะครับกระแสโลหะนะครับ ของรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ซึ่งเกณฑ์โลหะนะครับกระแสโลหะ ของหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับแตกต่างกันไปแล้วแต่ การผสมโลหะ ในวาระนั้นๆนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ แก่ทองนะครับแก่ทอง ก็จะ มีเสี้ยนโลหะที่คล้ายๆกับปะการังนะครับปะการัง ชุดนี้นะครับของผมก็จะมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับก็จะเป็นพิมพ์ น้ำหนัก6สลึงนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์น้ำหนัก2บาทนะครับ ก็เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับมีการตัดช่อชนวนชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชม นะครับกระแสโลหะเกณฑ์โลหะกันเลยนะครับผมได้เอา พระ ชุดเดียวกันนะครับเอาเข้ากล้องไว้แล้วนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆมารับชมกันเลยนะครับ เนี่ยครับลักษณะ นะครับลักษณะของกระแสโลหะ นะครับของผมในพระชุดของผมนะครับมันจะขึ้นเป็น เหมือนปะการังนะครับเหมือนปะการังเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะลอยนะครับมันจะลอยเป็นปะการังนะครับ นี่ครับ ค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่ครับ ภาพชัดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยครับมันจะลอยแบบนี้นะครับกระแสโลหะนะครับมันจะลอย แบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆปรับนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กระแสโลหะของชุดอื่นนะครับของชุดอื่นที่ผมมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกเนื้อสำริดทองผสมอะไรพวกนั้นก็ กระแสโลหะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้น่าจะเป็น กระแสโลหะที่ แก่ทองนะครับแก่ทอง นะครับ มันซูมได้นะครับซูมได้นะครับเราก็ไม่ต้องซูมให้มันเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะดูแล้วมันจะงงนะครับเอาเราซูมให้มันดูแบบ พอเราเห็นนะครับพอเราเห็น ได้แบบชัดเจนก็พอนะครับไม่ต้องซูมถึงขนาด เห็นไหมครับมันจะวิ่งเป็น ปะการังนะครับเป็นวิ่งเป็นปะการัง นะครับ นี่ครับ งดงามมากๆนะครับงดงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามา รับชมในจุดอื่นๆดูบ้างนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ปรับความชัดก่อนครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นทั้งองค์นะครับมันเป็นทั้งองค์นะครับไม่ได้เป็นเฉพาะบางจุดนะครับ มันเป็นทั้งองค์นะครับ อย่างนี้จะดูง่ายกว่านะครับอย่างนี้จะดูง่ายกว่า เห็นไหมครับ ปรับแสงหน่อยนะครับผมว่าแสงมันจ้าไป นี่ครับ เห็นไหมครับ เข้ามานิดนึงนะครับ นะครับมันเป็นทั้งองค์นะครับเป็นทั้งองค์ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นทั้งองค์ นี่ครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ รับชมกันไปเรื่อยๆครับรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับมันเป็นทั้งองค์นะครับไปตรงไหนก็เจอนะครับไปตรงไหนก็เป็นนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับสวยงาม ก็อาจจะมีเสียงตำน้ำพริกหน่อยครับแม่บ้านทำกับข้าวนะครับ <laughs> ขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับเราก็ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับดูกันนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรครับก็ผมก็ ทำคลิปสดๆเนี่ยครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับอยากทำก็ทำครับว่างก็ทำ นี่ครับ งดงามนะครับงดงามกระแสโลหะสวยงามมาก นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราลองมารับชม องค์น้ำหนัก2 บาทกันดูบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันครับเป็นเนี่ยครับเห็นไหมครับเหมือนกันนะครับเป็น เสี้ยนปะการังนะครับเป็นน้ำ จะเรียกว่าน้ำทองนะเป็นเสี้ยนกระแสทองกระแสโลอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ เห็นเขา ทำคลิปนะครับเห็นเขาทำคลิปอธิบายกันนะครับผมก็ของผมก็มีนะครับผมก็มีแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ คลิปอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมก็สายเก็บนะครับผมสายเก็บ นะครับ นะครับมันเราใช้กล้องแบบนี้เราดูได้แบบ เราดูได้ดีกว่า 10x แน่นอนครับ นะครับ ดูกระแสดูเสี้ยนดูอะไรดูออกไซด์เราดูได้หมดนะครับ โลหะสนิมนอกสนิมในอะไรเราดูได้หมดนะครับดูได้หมดนะครับพระหล่อโบราณเนี่ย นะครับอย่าไป อันนี้เลยนะครับเราดูธรรมชาตินะครับเราดูธรรมชาติดูกรรมวิธีการสร้างนะครับเป็นกรรมวิธีการสร้างแบบโบราณหรือเปล่านะครับถ้าเป็นกรรมวิธีการสร้างแบบโบราณ เราก็มาดู โลหะนะครับเราก็มาดูโลหะ ศึกษาเอานะครับดูเป็นจุดๆดูเป็นข้อๆไปนะครับ1 2 3 4นะครับเราก็ดู เป็น ข้อๆไปนะครับ1 2 3 4นะครับต้องผ่าน ทุกข้อนะครับ บางทีเรา ไปฟังอะไรมันมากเกินไปมันก็จะเกินไปนะครับมันก็เยอะเกินไปนะครับบางทีอ่ะ โอ้โหก้นนะครับรอยตัดต้องอย่างงู้นรอยตัดต้องอย่างนี้แต่เราพอดูโลหะแล้วโลหะมันไม่ได้ครับมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ นะครับ ก้นต้องเบี้ยวก้นต้องเละต้องมีรอยตะไบต้องพอโลหะมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่ดีเลยครับมันก็ไม่ถึงอยู่ดีมันก็ไม่ถึงยุคอยู่ดีถูกไหมครับ นะครับเนี่ยผมบอกเลยนะครับเนี่ยโลหะอย่างของผมเนี่ยโลหะแบบเนี้ยกระแสโลหะอย่างเนี้ย นะครับ ก้นผมก็ตัดธรรมดานะครับตัดกลมๆธรรมดานะครับ แต่ก็เป็นการหล่อโบราณครับมีการต่อช่อตัด นะครับมีรอยตัดมีอะไรหมดเลยครับนะครับ ก็มันก็เป็นสร้างแบบโบราณนะแล้วก็มาดูเนื้อเนี่ยโลหะมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยโลหะก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับโลหะก็เป็นอย่างเงี้ย แล้ววัสดุตกค้างวัสดุตกค้างก็ ขี้ผึ้งนะครับขี้ผึ้งเทียนอะไรที่เขาทำเป็นหุ่นเทียนนะครับสำรอกออกไม่หมดนะครับเราก็ดูมีไหมนะครับแค่นั้นเองนะครับ ขี้น้ำเบ้าขี้เบ้า น้ำมูลงัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเอานะครับสนิม โลหะเป็นยังไงออกไซด์เป็นยังไงเนี่ยเราก็ไล่ดูทีละข้อนะครับ บางทีเราไปฟังพวก คนขายพระมากนะครับ เขาไม่มาบอกหรอกครับว่าเป็นแบบไหน นะครับองค์ที่เขาขายกันนะ50 ล้าน60 ล้านเขาไม่เคยเอามาเข้ากล้องให้เราดูแบบนี้หรอกครับไม่มีนะครับเขาก็ใช้แค่ชื่อเสียงเขา ขายนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเราเชื่อแบบนั้นเราก็ซื้อไปนะครับแต่ผมเชื่อแบบนี้นะครับผมเชื่อแบบนี้ นะครับผมเชื่อแบบนี้นะครับ เนี่ยครับคุณจะทำยังไงครับ คุณจะทำเก๊นะครับแต่คุณโลหะ คุณทำออกมาแบบนี้คุณทำได้ไหม นะครับแค่นั้นเอง นะครับ ถ้าทำได้ก็ส่งมานะครับผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อ นะครับถ้าคุณว่าโหโลหะแบบนี้ทำเก๊ได้นะครับ คุณส่งมาเลยครับผมรับซื้อนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเส้นกระแสเสี้ยนเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนปะการังอย่างเงี้ยนะครับส่งมาได้เลยนะครับ ครับสำคัญนะครับโลหะเก่านะครับโลหะเก่ากระแสโลหะนี่สำคัญนะครับ นี่ครับเพราะมันเป็นเหมือนทองผสมนะครับเป็นเหมือนทองผสม นะครับ แต่ส่วนผสมอาจจะมีทองคำเยอะนะครับอาจจะมีทองคำเยอะ ก็เลยเนี่ยมันก็เลยเป็น ลักษณะของ เกณฑ์โลหะ ครับเสี้ยนโลหะแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ก็สวยงาม ก็สวยงามผมถือว่าเป็นโลหะที่ สวยงามนะครับสวยงามเลย จริงๆแล้วนะครับถ้าไม่ได้ดูผ่านจอใช้โทรศัพท์ถ่ายกับจอโทรทัศน์เนี่ย มันจะมีเหมือนกับ ไม่เสถียรนะครับแต่ถ้าเรา ถ้ามาดูที่บ้านผมเนี่ยขึ้นจอโทรทัศน์เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านจอโทรศัพท์โอ้จะชัดมากนะครับคุณจะเห็นแบบชัดมากนะครับชัดมาก นะครับ เนี่ยครับ นะครับแล้วมันก็จะเห็นแบบเต็มจอโทรทัศน์นะครับเห็นทุกจุดนะครับแต่โทรศัพท์เราก็จะเนี่ยมันก็ถ่ายได้แค่จุดอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้ว มันดูที่จอโทรทัศน์มันก็จะขึ้นเต็มจอนะครับ เนี่ยครับ นะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอสรุปไว้ประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูเอานะครับดูเอา นะครับว่า โลหะแบบนี้นะครับ มันเก่าจริงไหมนะครับมันเก่าจริงไหมมันถึงยุคไหม นะครับ เนี่ยครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็กด ถูกใจนะครับกดหัวใจให้กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับก็จะได้รับประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอสรุปไว้ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ